สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจพี่การ์ตูนซิ่งอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาส่งรถให้น้องเอเทนนะครับผมขึ้นรถสไลด์มาจากตลาดไทยนะครับเมื่อเช้านะตอนนี้เราถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนะครับการขึ้นรถสไลด์แล้วก็การมาส่งรถพี่ตูนลงไว้หลังจากสัมภาษณ์น้องเสร็จนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องก่อนนะครับเอเอเทนทำอาชีพอะไรครับ
อ่าพนักงานบริษัทครับ
รายได้ประมาณเท่าไหร่
หมื่นนิดนิดครับ
อ่าหมื่นต้นๆนะหมื่นต้นๆนะหมื่นต้นๆซื้อ
หมื่นต้นๆครับ
cab four cab four ตัว S นะแล้วแฟนนะครับ
แฟนก็หมื่นก็หมื่นต้นๆครับ
อ่าแฟนทั้งทั้งทั้งน้องเอเทนแล้วก็แฟนเนี่ยเงินรายได้ประมาณหมื่นต้นๆทั้งคู่นะครับผม
ครับ
ซื้อ cab four ตัว S นะครับตอนแรกพี่ตูนก็ไม่มั่นใจว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะก็ยังคุยกับน้องอยู่ว่าเอา cab ไหมแต่พอดีน้องบอกว่าอยากได้นะ
ครับ
เราก็ช่วยดูช่วยดันกันไป
ครับ
สรุปว่าผ่านนะครับผมทำเรื่องกี่วันพี่ตูนถามนิดนึง
ทำเรื่องทำเรื่องเย็นวันอาทิตย์พี่แล้วก็รู้เรื่องรู้ผลวันวันจันทร์ตอนเที่ยงครับ
นั่น วันจันทร์วันอังคารนะโอเค
วันจันทร์ตอนเที่ยงเลยครับ
นั่นวันจันทร์ตอนเที่ยงไม่เกินสองวันนะ
ครับ
พี่ตูนก็ไม่เข้าใจว่าเคสนี้ทำไมเร็วก็ไม่รู้นะ ตอนผ่านมาโทรหาน้องน้องดีใจเลยพี่ตูนผ่านจริงไหมน้องถามพี่ตูนผ่านจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ
กรี๊ดเลยพี่กรี๊ดเลย
เออได้ว่าไม่น่าเชื่อว่าผ่านนะแต่ก็เงินเดือนหมื่นต้นๆนะ
ครับ
ก็ซื้อรถ cab four ตัว S ได้นะ
ครับ
อันนี้ต้องขอบคุณน้องเอเทนนะครับที่ให้โอกาสพี่ตูนได้ดูแลนะกับแฟนนะ รถสวยถูกใจไหมเอ่ย
ชอบเลยครับ
อ่ารถสวยถูกใจนะแต่งครบนะพี่ตูนนะมี
โอเคเลยครับพี่
Defi ท่อวัดบูธต่างๆพี่ตูนทำคลิปไว้เหมือนกัน
ครับ
ตรงท้ายเราสัมภาษณ์เนี่ยเราลงไว้นะครับผมแล้วก็ อ่าก่อนทำเรื่องเนี่ยการันตีเพื่อนๆหน่อยพี่ตูนได้เก็บจองไหม
ไม่มีครับไม่ได้เก็บเลยครับ
อ่าไม่ได้เก็บนะเพราะตอนคุยกันตอนแรกเนี่ยน้องกังวลนะพี่ผมอยากได้รถจริงๆพี่พอถามที่ไหนมาเขาเขาก็จะเก็บจองนะไม่รู้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านเขาก็จะเก็บจองก่อนพี่ตูนบอกไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่ดูให้เพราะคนใกล้บ้านกันนะครับ
ครับ
ก็เลยก็เลยดูแลให้น้องนะแล้วก็ ดีใจเหมือนกันพี่ตูนดีใจเหมือนกันที่ทำให้น้องผ่านตามที่รับปากน้องไว้นะ
ครับ ครับ
นะแล้วต้องขอบคุณน้องอีกทีนะครับเนี่ยตอนนี้เราไปอยู่บรรยากาศบ้านน้องนะ
ครับ
นี่ครับผมริมสวนนะครับมีท้องนาท้องไร่นะให้เราได้ชมบรรยากาศนะ
ครับ
ขอบคุณน้องอีกทีนะครับที่ให้โอกาสพี่ตูนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปน้องกัน
ขอบคุณมากครับ
นะครับ เรา กำลังจะเอารถน้องเอเทนนะครับ ขึ้นสไลด์ไปส่งให้น้องนะครับผม อ่า นะครับ เราสัมภาษณ์น้องไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็มาชมบรรยากาศนะครับ การนำรถ ขึ้นรถสไลด์ไปส่งมอบรถให้น้องนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาส่งรถน้องเอเทนนะครับเดี๋ยวไปจังหวัดไหนแถวไหนเราจะมาดูกันนะครับ อ่า ไปครับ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  อ่าเราใกล้ถึงบ้านลูกค้า แล้วนะครับ ลูกค้าอยู่แถววัดลาดประดุกนะครับผม นะฮะเรามา ชมบรรยากาศอีกทีนะครับ เราจะ เก็บภาพบรรยากาศอีกทีนะครับตอนนี้นะ นี่เราเข้ามาได้เส้นคลองเลียบถนนนะ เลยเวสเกตมานิดนึงนะครับ
กำนันสมจิตแล้วเลี้ยวขวา
ครับเราใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ทางคดเคี้ยวหน่อยนะครับผม ฮะ
เลี้ยวขวาไปยังซอยกำนันสมจิตแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยกำนันสมจิต
ไป โอ้โห ยังไม่ถึงอีกนะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยกำนันสมจิต
เรียบคลองป่าไป ใกล้ถึงกันแล้วนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตร
โอเค
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่
โอเคครับถึง โอเคครับผม บ้านน้องกันแล้วนะครับ อ่ารถสไลด์จอดถึงหน้าบ้านน้องกันแล้วนะครับ ถึงบ้านน้องกันแล้วนะครับ โอเครถสไลด์ถึงบ้านน้องกันแล้วนะครับ มาครับผม กับสี่ประตูแคปโฟรุ่น S หล่อๆนะครับ ของน้องเอเทนนะครับ เพจพี่การ์ตูนซิ่งนะครับผม นี่เรามาชมรถของน้องเอเทนนะครับผม รถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งนะครับขึ้นรถสไลด์นะ ไปส่งน้องเอเทนที่บ้านนะครับผม ขึ้นรถสไลด์นะส่งน้องเอเทนที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรถน้องเอเทนก่อนเลยก่อนที่จะขึ้นรถสไลด์นะครับผม โอเครถคันนี้เป็นสี่ประตู แคปโฟรุ่น S นะครับผม อ่าแคปโฟรุ่น S นะครับหล่อๆเลยแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าสองเขี้ยวแบบนี้นะครับ สีเทานะครับโคมไฟหน้าเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ อ่าฮะคันนี้ถ้าเป็นตัว S จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับแต่ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะ อ่าเรามาดูเลยนะครับทรงนี้นะ ทรงนี้โหลดหน้าหนึ่งหลังสองนะครับ นะฮะใส่ล้อ อาร์ อี สามสิบนะครับ ล้อ อาร์ อี สามสิบนะ ยางสองห้าห้า ห้าสิบสิบบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับหล่อๆเลยนะครับ น็อตน้ำเงินฝาครอบน้ำเงินนะครับ ครับยางซูแม็กนะ นะฮะลายหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นะ ส่วนด้านหลังก็โหลดสองนิ้วนะด้านหน้าโหลดหนึ่งนิ้วนะครับ ด้านหลังโหลดสองนิ้วนะ รัดยางสองห้าเหมือนกันนะครับ ทรงกำลังสวยเลยนะครับทรงนี้นะ ยีราฟแคะนะครับยีราฟแคะนะ กับสี่ประตู cab four นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะ ใส่ยางสองห้าโหลดหน้าหนึ่งหลังสองสวยๆเลยนะครับ คันนี้ก็แต่งครบเลยนะครับผม ของน้องเอเทนนะ แต่เดี๋ยวเรายกขึ้นรถสไลด์ไปบ้านน้องเอเทนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องเอเทนอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้ก็ใส่ท่อนะครับ ท่อจะเงียบๆนิดนึงนะครับผม คันนี้ใส่ท่อนะครับท่อเลทเดินตั้งแต่คอนะครับไปได้นะ แต่คันนี้เสียงเบาหน่อยเพราะว่าเราใส่พักนะ นะฮะคันนี้ใส่พัก ใส่พักกลางนะครับผมเสียงจะเบานะครับ อ่าคันนี้ไม่ได้ใส่คำป้ายทะเบียนนะ ใส่เป็นตัวแก๊ปหลังคาแทนนะครับผมของมอนซ่านะ ลายสองนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ แต่งรถตามสไตล์ที่ลูกค้าชอบได้เลยนะครับกับเพจพี่การ์ตูนซิ่งนะครับผม นะฮะเราไปดูภายในรถกัน คันนี้จะเป็นฟิล์มสี่สิบนะครับ ฟิล์มเซรามิกสี่สิบแบบนี้นะครับจะใสๆหน่อยนะครับ เห็นภายในหล่อๆไปเลยนะครับ อ่าคันนี้เดี๋ยวน้องไปติดคิ้วกันศาสตร์เองนะครับ บอกเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่ามันติดแล้วมันหล่อไม่หล่อยังไงนะครับไม่เป็นไรนะครับพี่ตูนแถมไปให้นะแล้วค่อยไปติดตั้งเอาเองได้เลยครับ ตัวนี้ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่จะเป็นเบาะผ้านะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังทางบริษัทก็มีเพิ่มเติมให้ได้นะครับผมมีคนติดตั้งให้นะครับ นะฮะ นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับเกียร์หก speed นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะ วิทยุจะเป็นหน้าจอประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนไปติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องหลังทางเราก็มีบริการเพิ่มเติมให้ได้นะครับ อ่าแต่คันนี้ถ้าพูดถึงว่าเราไม่แต่ง Defi วัดบูธท่ออะไรต่างๆก็เปลี่ยนเป็นจอพร้อมกล้องหลังได้ครับผมตามโปรโมชั่นพี่ตูนนะ คันนี้ก็แต่งครบเลยนะครับ Defi หกตัวนะครับ แบบ โอ บี ดี นะครับแล้วก็วัดบูธหนึ่งตัวนะครับ อ่าฮะวัดบูธดำหน้าน้ำมันเอ้ยน้ำมันหน้าดำนะครับ Defi ก็มีรีโมทแบบนี้นะครับกล่องอยู่ใต้ล่างนะครับนี่ครับกล่องควบคุมนะครับ แบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็น้องเพิ่มเติม กุญแจรีโมทนะครับนี่ ปกติจะเป็นกุญแจธรรมดานะครับ เพิ่มเติมเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับตัว S นะ เป็นรุ่นขายดีอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะครับของเรานะ ครับผม แล้วเดี๋ยวเรา มาชมตอนขึ้นรถสไลด์กันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชมตอนขึ้นรถสไลด์กัน ขอบคุณครับ